คำว่าช่วยถามให้หน่อยอ่ะในภาษาเกาหลีนะคะก็คือคำว่า 물어봐 주세요 물어봐 주세요 ช่วยถามให้หน่อยค่ะ ค่ะ ถ้าเราจะใช้กับคนก็ให้ใช้ 한테 เหมือนกันนะคะ อย่างเช่น 반장님한테 물어봐 주세요 반장님한테 물어봐 주세요 อ่ะ 반장님 ก็คือหัวหน้านะคะ 반장님한테 ก็คือแก่หัวหน้าอ่ะ 물어봐 주세요 ช่วยถามให้หน่อยค่ะ ก็จะแปลว่าช่วยถามกับหัวหน้าให้หน่อยค่ะ 반장님한테 물어봐 주세요 ช่วยถามหัวหน้าให้หน่อยค่ะ หรืออ่ะเพื่อนอ่ะถามกับเพื่อนให้หน่อย 친구한테 물어봐 주세요 친구한테 물어봐 주세요 อ่ะช่วยถามเพื่อนให้หน่อยค่ะ หรือช่วยถามคนนั้นให้หน่อยอ่ะ 그 사람한테 물어봐 주세요 그 사람한테 물어봐 주세요 อ่ะก็จะแปลว่าถามคนนั้นให้หน่อยค่ะ ช่วยถามคนนั้นให้หน่อยค่ะ อ่ะถ้าเราจะให้กับสถานที่นะคะ ก็ใช้คำว่า 에 อย่างเช่น 회사에 물어봐 주세요 회사에 물어봐 주세요 อ่ะ 회사에 물어봐 주세요 ช่วยถามที่บริษัทให้หน่อยค่ะ หรือช่วยถามที่ธนาคารให้หน่อยอ่ะ 은행에 물어봐 주세요 은행에 물어봐 주세요 อ่ะช่วยถามที่ธนาคารให้หน่อยค่ะ หรือช่วยถามที่สถานทูตให้หน่อยอ่ะ 대사관에 물어봐 주세요 대사관에 물어봐 주세요 อ่ะช่วยถามที่สถานทูตให้หน่อยค่ะ แล้วถ้าทั่วไปอย่างอื่นทั่วไปก็จะเป็นอย่างเช่นถามทางอ่ะ 길을 물어봐 주세요 길을 물어봐 주세요 อ่ะหรือ 길 물어봐 주세요 ก็ได้นะคะ ช่วยถามทางให้หน่อยค่ะ หรือช่วยถามชื่อให้หน่อยอ่ะ 이름을 물어봐 주세요 อ่ะ 이름 물어봐 주세요 ก็ได้นะคะ ไม่มี 을 ก็ได้ 이름 물어봐 주세요 ช่วยถามชื่อให้หน่อยค่ะ ค่ะนี่ก็คือการใช้คำว่า 물어봐 주세요 ที่แปลว่าช่วยถามให้หน่อยนะคะ 물어봐 주세요.